ครับผม กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องแม็กกี้อีสานครับ ก็เริ่มแล้วนะครับ สำหรับไข่ไก่ต๊อกปี 2566 ก็พอดีมาเห็นนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ มื้อนั้นผมไปเก็บอยู่พุ่มไม้ก็ได้บ่หลายปานใด มันมื้อนี้มากวาดขี้ไก่ในคอก ก็มาเห็นพอดีนะครับ ก็เป็นที่น่าตกใจนะครับ เพราะว่าคิดว่าแม่นปีนี้สิบ่ค่อยไข่นะครับ แต่ก็มาเห็นก็ดีใจนะครับ เพราะว่าเห็นหลายเติบนะครับ เพราะว่าในจุดนั้นมื้อนั้นที่ผมไปเก็บ มันก็ยังบ่ทันหลายปานใดนะครับ ที่จริงแล้ว เขาน่าจะมาไข่อยู่หม่องนี้นะครับ แต่ว่าผมบ่เห็น ผมบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มาก็บังเอิญเห็นพอดีนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ย่านแฮ่งย่านกาเอาไปกินอยู่ เดี๋ยวสิมานับให้เบิ่งนะครับ ว่าได้จักหน่วย แต่ว่าก็สิย้านมันลืมอีกคือเก่าบ่จักครับ แต่ว่าก็สินับคือเก่านะครับ 2 4 6 8 10 2 4 6 8 20 22 นั่นนะครับ ไอ้โตฮ้องอยู่นั่นครับ เพิ่นแฮ่งอันมาดูนะครับ เดี๋ยว คันแม่นอันนี้ คันแม่นบ่เห็นนี่ย้านเสร็จเพิ่นอยู่ครับ อันโตเพิ่นฮ้องว่าหั่นนี่ ไคอยู่ครับ มาเห็นก่อน นึกว่าแม่นไปไข่หม่องใด ว่าแต่แม่นไข่อยู่หม่องไปเอามื้อนั้น คือสิไข่น้อยแท้ คิดว่า ก็พอดีเห็นนะครับ 22 แล้วเนาะครับ 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 62 64 66 68 70 72 74 76 78 80 82 84 86 88 90 2 4 6 8 100 ในกระปุกเขียวนี่ 100 นะครับ เดี๋ยวผมสินับอีกเบิ่ง 2 4 6 8 10 2 4 6 8 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 ทั้งหมด 134 ฟองครับ แต่ว่าผมจะบ่เอาไปเบิดนะครับ ผมจะเอาเฉพาะ ผมนับไว้นะครับ นี่ เดี๋ยวใส่เฉพาะนี่ เดี๋ยวเข้าไปฟักเลยนะครับ บ่ได้เอาไปเก็บไว้นะครับ เอาเข้าตู้ฟักโลด แต่ว่าผมสิเหลือไว้อยู่ประมาณบ่เกินนะครับ เจ้าของเพิ่นยังฮ้องอยู่เทิงฟ้าพุ้น แฮงย้านแต่มันเอาไปกิน กากากาอยู่ ยามสิได้ครับ บัดนี้ก็ได้มาเอาไป ผมจะเอาเฉพาะมวลในถังนี่แหละครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับเด้อ ปีนี้นะครับ ปี 2566 ก็ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาได้นะครับ โทรมาสั่งจองไว้ หรือว่ามาเป็นหมู่ในเฟซบุ๊กก็ได้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เอาไว้ 10 หน่วยนะครับ เอาไว้ โทรมาก็ 064 970 5823 ครับ หรือจะติดต่อทางเพจก็ได้นะครับ จำหน่ายลูกไก่ต๊อกเดชอุดมนะครับ นั่นคือเพจครับ หรือจะแอดเฟซบุ๊กมาเป็นหมู่กันก็ได้นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ วิเรศ วงศ์คำผานะครับ วิเรศ วงศ์คำผา นั่นคือเฟซบุ๊กผมนะครับ หรือจะสะดวกทางใดก็แล้วแต่นะครับ โทรมาก็ได้ครับ 064 970 5823 ก็ขายในราคาเก่านะครับ ตัวละ 100 นะครับ เฉพาะสีลาย สีขาวนี่ก็ 200 ครับ มักสีใดก็โทรมาได้ครับ หรือโทรมาบ่ซื้อมาปรึกษาก็ได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจั่งค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปในนะครับเนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ